เนื่องในพิลักขิตสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสองพระพรรษา ของ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อาตมาภาพ พระครูวิบูลพัฒนกิจและคณะสงฆ์วัดหัวกระบือ ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐขอพระองค์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานขอถวายพระพร